สิริสิริที่สิริบอกว่าประเทศไทยทารุณสัตว์มากที่สุด นอกจากใช้ลิงอุ้มแตงแล้วมีทารุณสัตว์อื่นอีกไหมสิริ
มีอีกเยอะเลยค่ะ ลูกพี่ หนึ่งใช้ลิงขย่มตอ สองใช้งูทาแป้ง สามใช้ลูกหมูตัดเหล็ก สี่ใช้แพนด้าส่งอาหาร ห้าใช้เหี้ยซักผ้า หกใช้กาต้มน้ำ เจ็ดใช้แมงดาคุมซ่อง แปดใช้แพะรับบาป เก้าใช้ห่านไล่ยุง สิบใช้กวางเหลียวหลัง